พระตรีมูรติมหาเทพ มหาเทพ ผู้นำพาความสำเร็จสมปรารถนาอันสูงสุด มาสู่มวลมนุษยชาติ พระตรีมูรติมหาเทพ ถือเป็นมหาเทพ ที่มีความยิ่งใหญ่ที่สุด ด้วยการอวตารรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ของมหาเทพองค์สูงสุดทั้งสามพระองค์ คือ พระพรหม มหาเทพผู้ลิขิตความเป็นไปแห่งมวลมนุษยชาติ ผู้ยิ่งใหญ่ในพระเวท และเป็นผู้รังสรรค์สิ่งใหม่ให้ถือกำเนิดขึ้น โดยมีพระนารายณ์หรือพระวิษณุ มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ และสูงสุด ตามลัทธิไวยสนพนิกาย เป็นผู้ที่คอยให้การช่วยเหลือเกื้อหนุน ขจัดปัญหา และอุปสรรคทั้งหลายที่เกิดขึ้น ในช่วงเวลาก่อนวิกฤตจะมาถึง ถือเป็นมหาเทพ ผู้ปกป้องคุ้มครอง ดูแลรักษาให้ธำรงคงอยู่ และพระอิศวร หรือพระศิวะ มหาเทพองค์สูงสุด ตามลัทธิไสยวนิกาย ผู้เป็นใหญ่ในสามโลก ผู้สถิตณเขาไกรลาส แกนกลางของจักรวาล เป็นผู้มีหน้าที่ทำลายล้างสิ่งเลวร้ายทั้งหลายให้หมดสิ้นไป ในด้านปรัชญานั้น เปรียบได้ดังพระพรหม ถือเป็นผู้สร้าง พระนารายณ์เป็นผู้รักษา และพระอิศวรหรือพระศิวะ เป็นผู้ทำลาย เพื่อก่อกำเนิดสิ่งใหม่โดยพระพรหม เป็นวัฏฏะต่อเนื่องกันไปเช่นนี้ อันหมายถึง การเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป ตามกฎไตรลักษณ์ ในพระพุทธศาสนานั่นเอง คนไทยส่วนใหญ่ จะให้ความสำคัญกับพระตรีมูรติ ในด้านสัญลักษณ์ของการสมปรารถนาด้านความรัก ที่แท้จริงแล้ว พระตรีมูรติ ถือเป็นที่สุดแห่งองค์มหาเทพ และจะประทานพรแห่งความสำเร็จอันสูงสุดในทุกๆด้าน ให้แก่มวลมนุษยชาติ ที่ร้องขอด้วยจิตอันบริสุทธิ์ และมุ่งมั่นด้วยความศรัทธาอย่างแท้จริง จากเรื่องราวความเชื่อและความศรัทธา ขององค์มหาเทพผู้เป็นใหญ่สูงสุด สู่ผลงานประติมากรรมอันล้ำค่า ที่มีความงดงาม ปราณีต วิจิตร บรรจง สุดอลังการ ในรูปแบบศิลปะไทยร่วมสมัย พระนาม พระตรีมูรติมหาเทพ ด้วยเทวลักษณะยืนอยู่ในท่วงท่าที่องอาจผึ่งผาย มีสามเศียรสี่กร โดยเศียรด้านหน้า เป็นเศียรของพระอิศวรหรือพระศิวะ ที่มีพระพักตร์สงบนิ่ง ดูอิ่มเอิบ ด้วยความสุขจากภายในสู่ภายนอก พระนาลาด มีพระเนตรที่สาม อันเป็นสัญลักษณ์ของการมองทะลุปัญหา ล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า และใช้ทำลายล้างสิ่งอัปมงคลชั่วร้าย เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงสู่โลกยุคใหม่ ทรงมงกุฎ มีสัญลักษณ์ปิ่นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ส่วนพระเศียรด้านขวา เป็นเศียรพระนารายณ์ มีพระพักตร์ที่งดงาม ดูสุขุมนุ่มลึก ทรงมงกุฎทรงสูง พระเศียรด้านซ้ายเป็นเศียรของพระพรหม พระพักตร์มีหนวดเคราดูเข้มขลัง ทรงมงกุฎ ที่มีพระพักตร์ทั้งสี่ของพระพรหมอยู่ด้านบน มีพระวรกายที่สูงสง่า ทรงภูษาอาภรณ์ด้วยเครื่องทรงอย่างกษัตริย์ มีภูษาพาดไหล คล้องพระศอด้วยนาคสังวาล พระหัตถ์ขวาของพระองค์ทรงตรีศูล อาวุธอันทรงพลานุภาพ และบันเดาะ สัญลักษณ์แห่งการอยู่เหนือทั้งสามโลก พระหัตถ์ซ้าย ทรงมหาธนู สัญลักษณ์สู่ความสมบูรณ์ด้วยอำนาจ พระหัตถ์ซ้ายบน ทรงคัมภีร์มหาพรหม สัญลักษณ์แห่งสรรพวิชาและองค์ความรู้ทั้งหลาย นำไปสู่การตื่นรู้ พบความสำเร็จสมปรารถนา สู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง พระหัตถ์ขวาบนทรงจักรพระนารายณ์ ผู้ขจัดปัญหาและอุปสรรคทั้งหลายให้หมดสิ้นไป เป็นสัญลักษณ์แห่งการเคลื่อนไปข้างหน้า ด้วยคุณธรรมความดีงาม ที่ปรากฏไป ทั้งสามโลก ประทับยืนบนฐานสามชั้น ประดุจดังการยืนอยู่เหนือโลกทั้งสาม โดยฐานชั้นบน รายล้อมด้วยกลีบบัว และบุปผาสวรรค์ ฐานชั้นกลางประกอบด้วยลายประจำยามทั้งสี่ทิศ ประดุจดังการระวังป้องกันรอบด้าน มีสัญลักษณ์พาหนะของมหาเทพทั้งสามอยู่โดยรอบ คือ โคนนทิ พญาครุฑ และพญาหงส์ สื่อความหมายถึงการมีบริวารผู้เก่งกล้าสามารถ ซื่อสัตย์กตัญญูรู้คุณ คอยให้ความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา ฐานชั้นล่าง รายล้อมด้วยสายน้ำ และพืชพันธุ์ปลาต่างๆอันเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ เมื่อองค์ประกอบทั้งหมดถูกรวมเข้าด้วยกันแล้ว มหาเทพองค์นี้จึงถือได้ว่า เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จสมปรารถนาอันสูงสุดในทุกๆด้าน ตราบเท่าที่มวลมนุษยชาติทั้งหลายจะปรารถนา ดังนั้น เมื่อผู้ใดได้มีไว้ครอบครอง ก็จะเกิดแต่ความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทั้งยังเป็นเครื่องเจริญสติ และควรค่าต่อการเก็บรักษาไว้เป็นสมบัติของตระกูล สืบต่อไปอีกด้วย ผลงานดังกล่าวนี้ สืบเนื่องจากแนวคิดจากอาจารย์ธนทัศน์ทองเนียม ประธานดำเนินงานแห่ง Artmulet และดร.ทรงพล เขมะบุญกุล ที่ปรึกษาโครงการ ผ่านจิตรกรเอก อาจารย์เกรียงกมลนาคบางแก้ว และประติมากรชั้นครู อาจารย์สุชาติแซ่จิว สองศิลปินที่สามารถรังสรรค์ปั้นแต่งผลงานในครั้งนี้ได้ อย่างงดงามสุดอลังการ อย่างน่าอัศจรรย์ ทั้งรายละเอียดที่ดูอ่อนช้อยงดงามพริ้วไหว แต่ทรงพลังอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่เกินคำบรรยาย และทั้งหมดนี้ เพื่อมอบไว้เป็นสมบัติอันล้ำค่าของคนไทยสืบไป ผลงานประติมากรรม พระตรีมูรติมหาเทพ ผู้ออกแบบแนวคิด และรังสรรค์ผลงาน Artmulet ผลงานทุกชิ้น หล่อด้วยโลหะสำริดนอก บรอนซ์ออสเตรเลีย วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง เพื่อร่วมจัดสร้างที่พัก สำหรับผู้มาปฏิบัติธรรม และศาลาอเนกประสงค์ วัดขุนอินทประมูล จังหวัดอ่างทอง สำหรับท่านที่มีศรัทธา และต้องการเก็บสะสมผลงานประติมากรรม พระตรีมูรติมหาเทพในครั้งนี้ ท่านสามารถสั่งจองหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Inbox artmulet Facebook Inbox artmulet Official Line ID @artmulet Instagram artmulet เว็บไซต์ www.artmulet.com และที่วัดขุนอินทประมูล จังหวัดอ่างทอง โทรศัพท์ 092 557 7511